คลิปนี้เราก็จะมาจัดอันดับท็อป ห้า นักเตะที่มีค่าพลังการเร่งความเร็วและความเร็วการวิ่ง ที่ดีที่สุดในตำแหน่ง สวัสดีครับน้อนๆแล้วก็เจอกันอีกแล้วนะครับคลิปนี้เราก็จะมาจัดอันดับท็อป ห้า นักเตะที่มีค่าพลังการเร่งความเร็วและความเร็วการวิ่ง ที่ดีที่สุดในตำแหน่ง ซี บี กันนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าจะมีใครติดท็อปใน ห้า อันดับนี้กันบ้างคลิปนี้ก็เป็นเพียงการนำค่าพลังมาจัดอันดับส่วนนักเตะตัวไหนจะน่าใช้หรือไม่น่าใช้ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนไปตัดสินใจเลือกใช้นักเตะกันนะครับ แล้วก็จะนำค่าพลังมาบวกกับ skill boost ยังไม่รวมกับการ train ตัวการอัพตัวนะครับ ก็สำหรับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเราก็จะนำค่าพลังการเร่งความเร็วมาเป็นตัวหลักแล้วก็จะนำค่าพลังความเร็วการวิ่งมาเฉลี่ยกับการเร่งความเร็วนะครับเราก็จะได้นักเตะที่มีการเร่งความเร็วที่ดีและความเร็วการวิ่งที่ดีด้วยนะครับ ไปครับเราก็ไปดูกันว่าจะมีใครติดท็อปใน ห้า อันดับนี้กันบ้าง เรามาเริ่มกันที่อันดับที่ห้า อันดับที่ห้าตกเป็นของ คาร์เตอร์วิกเกอร์ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ สัญชาติสหรัฐอเมริกา มีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ส่วนความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า skill boost การ tackle มีการบวกค่าพลังการเร่งความเร็ว ถ้าบวกกับ skill boost เลเวล ยี่สิบ วิกเกอร์ก็จะมีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เลยนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าวิกเกอร์ติดอันดับที่เท่าไหร่ การเร่งความเร็วติดอันดับที่ หก ส่วนความเร็วการวิ่งติดอันดับที่ สิบเก้า เลยนะครับ ก็สำหรับวิกเกอร์ที่ติดอันดับเพราะว่ามีการเร่งความเร็วที่ดีแล้วก็มีความเร็วการวิ่งที่พอใช้ได้เลยนะฮะ ไปครับเราไปดูอันดับที่สี่ อันดับที่สี่ตกเป็นของ มิลิเตา โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ สัญชาติบราซิล มีค่าพลังการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ skill boost ความแข็งแรงไม่มีการบวกค่าพลังการเร่งความเร็วและความเร็วการวิ่ง แล้วก็มาดูกันว่ามิลิเตาติดอันดับที่เท่าไหร่ การเร่งความเร็วติดอันดับที่ เก้า ส่วนความเร็วการวิ่งติดอันดับที่ สิบสี่ เลยนะครับ สำหรับมิลิเตามีการเร่งความเร็วที่ดีและความเร็วการวิ่งก็ ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะฮะ ก็เลยได้คว้าอันดับที่สี่ของตำแหน่ง ซี บี ไปนะครับ เรามาดูอันดับที่สาม อันดับที่สามตกเป็นของ ลาคัว โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สัญชาติฝรั่งเศส มีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า skill boost ความแข็งแรง ไม่มีการบวกค่าพลังการเร่งความเร็วและความเร็วการวิ่ง แล้วก็มาดูกันว่าลาคัวติดอันดับที่เท่าไหร่ การเร่งความเร็วติดอันดับที่ แปด ส่วนความเร็วการวิ่งติดอันดับที่ เก้า เลยนะฮะ ก็สำหรับลาคัวมีการเร่งความเร็วที่ดีและความเร็วการวิ่งก็ดีด้วยนะฮะ แล้วก็ไปดูอันดับที่สองกันนะครับ อันดับที่สองตกเป็นของ มัลดินี่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง สัญชาติอิตาลี มีการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก ส่วนความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก skill boost การประกบคู่ต่อสู้ มีการบวกค่าพลังความเร็วการวิ่ง ถ้าบวกกับ skill boost เลเวล ยี่สิบ มัลดินี่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง ก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เลยนะครับ แล้วก็มาดูกันว่า มาดินี่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบสอง ติดอันดับที่เท่าไหร่ การเร่งความเร็วติดอันดับที่ ห้า ส่วนความเร็วการวิ่งติดอันดับที่ สอง เลยนะฮะ ก็มาดินี่ร่างนี้ก็ถือว่าน่าใช้มากๆเลยนะฮะ ไปครับ เราไปดูอันดับที่หนึ่ง อันดับที่หนึ่งตกเป็นของ มัลดินี่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า สัญชาติอิตาลี มีค่าพลังการเร่งความเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ส่วนความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด skill boost การตั้งรับ มีการบวกค่าพลังความเร็วการวิ่ง ถ้าบวกกับ skill boost เลเวล ยี่สิบ มัลดินี่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า ก็จะมีความเร็วการวิ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เลยนะครับ แล้วก็มาดูกันว่า มาดินี่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า ติดอันดับที่เท่าไหร่ การเร่งความเร็วติดอันดับที่ สาม ส่วนความเร็วการวิ่งติดอันดับที่ หนึ่ง เลยนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับว่า มาดินี่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบห้า ติดอันดับที่เท่าไหร่ การเร่งความเร็วติดอันดับที่ สาม ส่วนความเร็วการวิ่งติดอันดับที่ หนึ่ง เลยนะครับ ก็สำหรับมาดินี่ก็ได้คว้าอันดับที่ หนึ่ง ไปนะครับ โอเคครับ คลิปนี้คลิปการจัดอันดับท็อป ห้า นักเตะที่มีค่าพลังการเล่นความเร็วและความเร็วการวิ่งที่ดีที่สุดในตำแหน่ง ซี บี ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปหน้าอยากให้ทำตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลย ถ้าชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม